สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็กลับมาพบกับผมในรายการ sabai trips เหมือนเดิมนะครับ วันนี้รายการ sabai trips จะพาท่านผู้ชม ไปเที่ยวชมเขายายเที่ยงนะครับ แล้วต่อจากนั้นผมจะพาท่านผู้ชมไป เที่ยวชมหน้าเขื่อนนะครับ จะสนุกแค่ไหนไปติดตาม รับชมกันเลยนะครับ เข้ามาก็จะมีห้องน้ำ ไว้ให้คอยบริการด้วยนะครับ คือไม่ต้องห่วงนะครับ เวลาที่ขึ้นมาเขายายเที่ยง <laughs> ตรงนี้จะเป็นโซนขายของทั่วไปครับ เป็นผลไม้ แล้วก็มีน้ำต่างๆมาขาย นี่ครับ เขายายเที่ยง หันลม จะมี จักรยานให้เช่าด้วยนะครับ เช่าจักรยานนะครับ คิดเป็นละชั่วโมงครับ นี่ได้แล้วคันหนึ่งสีชมพู ชั่วโมงละเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมงละ40 บาทครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่กลัว PDPA กันนะครับ เพราะว่าเขาชูมือให้แล้วนะครับ เด็กๆบอกว่ามนต์ลับเขื่อนลำตะคองมาสัน เด็กๆก็น่ารักครับ โบกไม้โบกมือ <laughs> เป็นภาพที่น่ารักครับ และนี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ เราจะมาในช่วง บ่ายสองนะครับ อากาศจะไม่ร้อนสักเท่าไหร่ครับ คือ ก็เหมือนเราอยู่ที่บ้านเปิดแอร์ประมาณ 30 องศานะครับ ถึงจะมีแดดมันก็ ลมเย็นดีนะครับ มันเป็นลมจากธรรมชาตินะครับ มันก็เลย เย็นสบายนะครับ ผมก็เลยชิวๆ นิดนึงครับ ตอน ขับรถมอเตอร์ไซค์มาก็ รู้สึกเหนื่อยมากครับ ร้อนด้วย แต่มาถึง ข้างบนนี้ก็ หายเหนื่อยไปเลยนะครับ ลมเย็นดีครับคิดถึงบ้านนะครับเห็นภาพนี้แล้วบ้านผมจะอยู่แถวแถวเหนือนะครับ อากาศจะ ประมาณนี้แหละครับ ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่อยู่แถวแถวบ้านผม เหนือนะครับลาวเหนือนะครับผมเป็นคนลาวนะครับ หลวงพระบางนะครับ ก็ติดตามผมไว้นะครับเพราะว่าช่วงเดือนกันยาผมจะ ไปเที่ยว บ้านนะครับจะได้มีภาพบรรยากาศ บ้านผม ให้ผู้ติดตามได้ชมกันนะครับ อย่าลืมติดตามผมไว้นะครับ นี่ครับเราก็ชมบรรยากาศไป โดยรอบก่อนนะครับ สวยมากครับ
ท่านผู้ชมข้างหลังของผมนี่จะเป็นอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคองนะครับ ก็จะเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับ ผู้คนบริเวณแถวๆนี้นะครับ แล้วก็จะมีกังหันลมด้วยครับ 2 3 นะครับ สวยมากครับ เรามาตอน ประมาณ เที่ยงนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ อยู่ข้างล่างร้อน อากาศค่อนข้างร้อน
เที่ยวชมบริเวณโดยรอบรู้สึกเหมือนจิตใจล่องลอยนะครับอาจจะเป็นเพราะเราเหนื่อยจากการทำงาน หรือว่าเราแบบไม่มีเวลาแบบมาท่องเที่ยวแบบนี้หรือเปล่าครับมันถึงทำให้เราแบบ จิตใจแบบเหมือนล่องลอย
ที่
<laughs> ก็พูดง่ายๆก็เหมือนผ่อนคลายนั่นแหละครับ รู้สึกแบบ ปลดปล่อยมากครับ
อยากให้
พูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือแบบ วันนี้ก็คือมีความสุขมากครับ
นี้ อยากให้ผู้ชมอยู่ตรงนี้จังครับ ลมแรงมากครับ
ตรงบริเวณที่ผมแพนกล้องนี่ก็คือแบบตรงที่แบบ ได้ลมมาเต็มๆนะครับก็คือ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือรับลมมาเต็มๆนะครับ อาจจะได้ความเย็นจาก เขื่อนที่อยู่ข้างล่างแล้วก็ได้ลมจากแบบ ที่มันปลิวมาหรือเปล่าครับ ตรงนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบ ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนมายืนอยู่นะครับเพราะว่ามัน ได้รับลมเต็มๆนะครับ <laughs> มาเที่ยวครั้งนี้รู้สึกว่าตัวเองแบบ ผ่อนคลายมากครับอาจจะเป็นเพราะตัวเองทำงานหนักไปหรือเปล่าหรือไม่มีเวลาท่องเที่ยว ก็
ฝนจะมาหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้นะครับนี่ครับ ลมเย็นมากครับหญ้าปลิวไสวเลยครับ <laughs> รู้สึกเหมือน
แต่ฟิวเหมือนเมืองนอกเลยครับ
เราอยู่ตรงเขาตรงแบบ ภาคเหนือ แบบ ภาคเหนือแบบอากาศ ลมเย็นๆนะแต่ว่าไม่ได้ feel เหมือนภาคเหนือนะครับภาคเหนือจะมี feel แบบว่ามีลมแล้วก็มี เมฆ มีละอองน้ำ ที่มากระทบกับผิวเราจะรู้สึกแบบ ผ่อนคลายมากครับแต่อันนี้ก็ช่วยได้นะครับ ถ้าใคร เข้ามาจาก กรุงเทพก็สามารถแวะมาได้นะครับเพราะว่า โคราชเป็นประตูสู่ภาคอีสานนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบ เดินทาง มาจากภาคอีสานเพื่อจะมุ่งตรงไปสู่ กรุงเทพก็มาแวะชมรีแลกซ์ ตรงเขายายเที่ยงก็ เป็นจุดที่แบบโอเคที่สุดนะครับ บางครั้งผมก็รู้สึกว่าผูกพันกับหน้าที่นี้นะครับ ถ้ามีเวลาผมก็ จะมา ตั้งแคมป์หรือว่าพักที่โฮมสเตย์บริเวณเขายายเที่ยงแต่ ก็ไม่มีเวลาเพราะว่าตัวเองก็ทำงานด้วยนะครับ <laughs> ทำงานไปแบ่งเวลาหาเที่ยวไปนะครับ สไตล์แบบสไตล์ผมนะครับ sabai trips ทำงานไปด้วยแบ่งเวลาหาเวลาเที่ยวไปด้วยนะครับ ผมมีความคิดว่าจะตั้งแคมป์แถวๆบริเวณนี้แหละครับแต่ก็ต้องชวนเพื่อนก่อนนะครับ เพราะว่าดู วิวแล้วโอ้โหสุดยอดมากครับ ดูลมปลิวไสวมากครับ หาแบบ บรรยากาศแบบนี้ในตัวเมือง ไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยแบบอยู่ตรงนี้ก็เลยรู้สึกผูกพันกับตรงนี้มากครับเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่แบบ ชอบภูผาป่าเขาลำเนาไพร ไม่ชอบชีวิตวุ่นวายในตัวเมืองครับ ซึ่งมันเป็นที่ที่น่าเบื่อมากครับ ลงจากเขามาแล้วเราก็ มาตรงหน้าเขื่อนลำตะคองนะครับ ลมแรงมากครับซึ่งผมจะแบบ มันระยาย ภาพไม่ได้ครับเพราะว่า <laughs> ลมแรงมากครับจะได้ยินแต่เสียงลม แต่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมประทับใจมากครับ ถึงกล้องผมจะไม่สวยนะครับแต่มันก็ สามารถ สื่อสาร ทางภาพที่ผมมี <laughs> ออกมาว่า ตรงนี้เป็นตรงที่เงียบสงบอีก จุดหนึ่ง ที่ผมชอบมากที่สุด
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขื่อนลำตะคองครับ ลม เย็นมากครับลมพัดเย็นมากครับ สวยงามมากครับ สนุกมากครับ
มาเที่ยวเขื่อนลำตะคอง ครั้งนี้ผม ได้หวนนึกคิดถึงตอนที่ผมไปเที่ยวเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ซึ่งตอนนั้น เป็นช่วงที่ผมแบบเป็นวัยแบบวัยรุ่นทำงานนะครับ ผมก็เลยไม่มีเวลาที่แบบ จะบันทึกภาพและวิดีโอ ไว้นะครับเสียดายมากครับถ้ามีโอกาสผมก็จะไปอีกครั้งนะครับเขื่อนศรีนครินทร์ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สนุกมากครับ และตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณท้ายเขื่อนนะครับ ซึ่งจะมี ต้นไม้ ใบหญ้าที่เขียวชอุ่มนะครับ ในใจลึกๆผมก็อยากจะเดินป่าเดินเขาเข้าไปข้างในว่าจะมีอะไรไหมคิด ในใจว่าข้างในจะมีเสือไหม <laughs> เพราะว่าผมเป็นคนชอบ สไตล์แบบนี้ครับชอบเข้าป่าเข้าเขาอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจิตใจมันจะได้ล่องลอยดีครับ นี่ครับตรงบริเวณตรงเขานั่นก็คือแบบจะมี กังหันลมอยู่นะครับแต่ว่ากล้องผมมัน ไม่สามารถบันทึกภาพตรงนั้นได้นะครับ จะเห็นเป็นเงาลางๆอยู่แต่ก็ บันทึกภาพตรงกังหันลมไม่ได้นะครับ <laughs> นี่ครับสวยมากครับ เขื่อนลำตะคอง ตอนนี้ผมบันทึกอยู่ บันทึกภาพ กับกล้อง โทรศัพท์ทั่วไปนะครับ
อยู่หน้าเขื่อนครับ ตอนนี้เขื่อน ลำตะคองครับ เย็นมากครับ อากาศเย็นสบายครับ
และก่อนจากไปผมขอ1ไลค์1 Subscribe ด้วยนะครับ
เห็นกังหันลมได้ ชัดเจนมาก
เพราะว่า เดือนกันยาผมมีแพลนว่าจะกลับบ้านนะครับ บ้านผมอยู่ เมืองหลวงพระบางนะครับ ผมจะ
ตรงนี้จะเป็นทางลง
บันทึกภาพ ในตัวเมืองหลวงพระบางแล้วก็ ตาดกวงสี ถ้ามีเวลาผมจะไปเที่ยวเมืองเซียงขวางนะครับ ไปทุ่งไหหินนะครับ
อยู่โดยรอบ
อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ
ลำตะ
เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่อย่างผมนะครับ
และดูเหมือน
ที่ผมทำช่อง YouTube ก็เพื่ออยากหาเงิน หารายได้เพิ่ม ให้กับตัวเองนะครับ เพราะว่า
ดีเลย
ที่ผมทำงานอยู่ทุกวันนี้ก็คือเงินเดือนไม่พอใช้พอจ่ายนะครับ
ลำตะคอง
บ๊ายบายนะครับ